อัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆเหล่านักรบขาจูและสายล่าขาโหดทุกๆคนเลยนะคะ มาพบกับ Jubjang อีกครั้งหนึ่งเนาะกับเกมเก่าที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีกับ Identity 5 นั่นเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Jubjang ในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ ตอนนี้นั้นนะคะก็เชื่อว่าแฟนเกม iden ของเราเนี่ยกำลังฟาร์มเงินเตรียมเปเซอร์ใหม่อย่าง Norton Campbell นักขุดเหมืองพลังแม่เหล็กกันอยู่อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ซึ่งเร็วๆนี้นะคะก็กำลังจะมาเป็น skin ทองลงกล่องสุ่มให้เพื่อนๆชาว iden ในเซิร์ฟจีนเนี่ยได้ลุ้นกันก่อนแล้วล่ะค่ะ ส่วนบ้านเรานั้นก็หลังจากนี้คงไม่นานนักหรอกเนาะก็คงได้ลุ้น skin ทองกับเขาบ้างแล้ว ซึ่งล่าสุดนี้นั้นทาง Official มีการปล่อย skin ทองของนักขุดเหมืองออกมาแล้วด้วย ดีไซน์ต่างจากตัวละครอื่นอย่างแน่นอนเลยแหละค่ะ ครั้งนี้นั้น Jubjang ก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่า skin ทองของเขาเนี่ยจะสวยและน่าเก็บมากขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วก็ลองไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ภาพนี้นะคะก็มาเป็นโปสเตอร์โปรโมททั้ง 3 skin ที่กำลังจะเข้ามาใหม่เนาะ ก็จะมี skin ของ Norton Campbell คือดูสวยแหละ ได้มาจะคุ้มมากๆเลย สีเขาไม่ใช่ชุดสีทองเหมือนของตัวละครส่วนใหญ่นะคะ แต่เป็น skin ทองที่ดูดี ลึกลับและมีความน่ากลัวอยู่ด้วย คือต่อให้ skin จะไม่ใช่สีทองเนี่ย Jubjang ดูแล้วก็คิดว่าคุ้มเหมือนกันนะคะ ตัวต่อมาก็คือตัวของ Magician skin คุณลุงชุดสีขาวเด่นที่สุดก็คงเป็นคาถาของเขาเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามีสีแดงด้วย และอีกตัวหนึ่งนะคะก็เป็น skin ของ hunter ก็คือแมงมุมอุ้ยอ้ายของเรานั่นเอง ต้องขอลงรายละเอียด skin ของนอตันนิดนึงนะคะ skin นี้ของเขาเนี่ยจะถูกแต่งตัว paint หน้าให้เหมือนกับเทศกาลหนึ่งของทางประเทศเม็กซิโก เรียกว่าเทศกาล Day of the Dead จัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะคะ ซึ่งฉลองให้กับคนตาย ผู้คนนั้นก็มักจะแต่งตัว paint หน้าเหมือนหัวกะโหลก พร้อมแต่งแต้มสีสันให้ดูสดใสประดับประดาไปด้วยดอกไม้ และเรียกดวงวิญญาณของญาติสนิทให้กลับมาเยี่ยมครอบครัวนั่นเองค่ะ ซึ่งเทศกาลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่โด่งดังระดับโลกเลยทีเดียว แล้วก็มีคนเอาไปทำเป็นแอนิเมชันการ์ตูนเรื่องหนึ่งแล้วด้วยนะคะ สนุกมากๆเลย ลองไปหาดูกันเนาะ ซึ่งตัวของนอตันนี้นะคะก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟสีเขียว ในกระเป๋าเนี่ยแอบเห็นตุ๊กตาคล้ายๆวูดู และแม่เหล็กของเขาก็ยังมีลักษณะที่เปลี่ยนไปอีกด้วย ส่วนอีก2 skin ของ Magician กับ Survivor นี่คือจริงๆแล้วก็สวยนะคะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบแหละเนาะ เพราะ Jubjang เองมองว่าไม่ได้ดึงดูดให้น่าเก็บมากขนาดนั้นเลย รู้สึกเฉยๆ แต่ถ้าใครว่าสวยก็ตามเก็บกันได้นะคะ ขาวแดงก็เด่นๆดี ครั้งนี้เนี่ย Jubjang ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ มายั่วน้ำลายกันขำๆ และ Jubjang ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่มีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เวลาที่ Jubjang ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มีการแจ้งเตือนกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย